ดาวดำโดยจอมมารน้อย น้ำท่วมน้ำแล้งกลายเป็นปัญหาซ้ำซากเหมือนเดิมทุกปี ราวกับรัฐไม่มีแผนจัดการน้ำระยะยาว ปล่อยให้ชาวบ้านต้องรับกรรม ขณะที่บางช่วงยังเปิดช่องให้เหล่าอินฟลูเอนเซอร์รับบริจาคแบบไม่โปร่งใส ปีนี้ประชาชนลุ้นกันว่ากรุงเทพจะเผชิญเหตุหนักแบบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือไม่ เพราะเขื่อนใหญ่หลายแห่งมีปริมาณน้ำเกือบเต็ม ต้องเร่งระบายลงเจ้าพระยา ส่งผลให้พื้นที่ริมน้ำตั้งแต่นครสวรรค์ อยุธยา สิงห์บุรี ชัยนาท จนถึงสมุทรปราการ ถูกน้ำท่วมต่อเนื่อง หลายอำเภอจมน้ำมาหลายเดือน ชาวบ้านเดือดร้อนจนบางพื้นที่เกิดความขัดแย้ง ถึงขั้นรื้อแนวป้องกันน้ำเอง รากปัญหาสำคัญคือการบริหารจัดการน้ำที่ไร้ระบบ รัฐบาลแต่ละยุคแก้ปัญหาเฉพาะหน้า งบถูกกระจายไปหลายหน่วยงาน ขาดการประสานงาน โครงการหลายโครงการสร้างผิดจุด ใช้งานไม่ได้ และมักเกี่ยวพันกับกลุ่มรับเหมานักการเมือง เงินทอนสูงจนประชาชนได้แต่ถอนใจ ที่ผ่านมามีเพียงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่เคยวางแผนแก้ระยะยาวด้วยงบประมาณก้อนใหญ่ แต่ถูกสกัดไว้ ส่วนยุคทหารใช้งบมหาศาล ผลสุดท้ายก็ยังท่วมเหมือนเดิม แต่กลับได้ภาพนักการเมืองลงพื้นที่แจกจ่ายของถ่ายรูปโชว์สื่อกันทั่วหน้า พร้อมเปิดช่องให้บางอินฟลูเอนเซอร์รับบริจาค ช่วยจริงแค่ไหนก็ตรวจสอบไม่ได้ บางกรณีโยงไปถึงการฟอกเงินผ่านมูลนิธิด้วย เมื่อรัฐไม่จริงจัง ประชาชนจึงจำผลงาน โครงการพระราชดำริ ซึ่งแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบได้มากกว่า เช่นคลองรอเก้า ที่ทำให้หาดใหญ่แทบไม่ท่วมอีกเลย สุดท้ายชาวบ้านก็ยังต้องยืนรับชะตากรรมซ้ำๆทุกปี ส่วนคนที่มีอำนาจเกี่ยวข้องก็อิ่มท้องและอิ่มงบกันต่อไป